สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตบทปฏิบัติการ การเตรียมสารละลายความเข้มข้นหรือ Stock Solution นะครับ ซึ่งจะเตรียมตามสูตรอาหาร MS นะครับ จะประกอบไปด้วย 4 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกจะเป็น macronutrient micronutrient ธาตุเหล็กและวิตามินนะครับ ซึ่งในส่วนแรกที่เราจะเตรียมเนี่ยจะเป็น macronutrient หรือว่าธาตุอาหารหลักนะครับ จะประกอบไปด้วยสารเคมี 5 ชนิดด้วยกันนะครับ ชนิดแรกจะเป็นแอมโมเนียมไนเตรตนะครับ ต่อมาจะเป็นโพแทสเซียมไนเตรตครับ แคลเซียมคลอไรด์ แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ และไดโพแทสเซียมไฮโดรเจนนั่นเองครับ โดยในการเตรียมครั้งนี้นะครับ เราจะเตรียมทั้งหมด 1,000 ml หรือว่า 1 ลิตรนั่นเองครับ และสารเคมีชนิดแรกซึ่งเป็นแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด 16.5 กรัมนะครับ ซึ่งได้ชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทลงในเหยือกได้เลย ต่อมานะครับโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 19 กรัมนะครับ แคลเซียมคลอไรด์เราจะใช้ 4.4 กรัมครับ แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับจะใช้ 3.7 กรัมครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นโพแทสเซียมไดไฮโดรเจน จะใช้ทั้งหมด 1.7 กรัมครับ เมื่อเราเทสารเคมีลงครบแล้วนะครับ ก็ให้นำตัวน้ำกลั่นนะครับ มาละลายได้เลยครับ หลังจากที่คนไปเรื่อยๆจนสารเคมีละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นำขวดปรับปริมาตรนะครับ มาใส่ได้เลย วิธีการก็ใช้แท่งแก้วคนสารเหมือนเดิมนะครับ
เริ่มค่ะ
หลังจากที่เราปรับปริมาตรนะครับจนน้ำกลั่นเนี่ยถึงบริเวณคอขวดของขวดปรับปริมาตรนะครับ ให้เราใช้ตัว dropper นะครับ ดูดน้ำกลั่นเพิ่มลงไปนะครับ สังเกตท้องน้ำนะครับ ว่าถึงขีดแล้วหรือยัง โอเค ถึงขีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เช็คหรือว่าเขย่าได้เลย หลังจากปรับปริมาตรเสร็จแล้วนะครับ ก็นำขวดสีชามาเพื่อเตรียมใส่ตัว macronutrient ของเราได้เลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ label นะครับ โดยวิธีการ label เนี่ยให้นักเรียนนะครับเขียนสูตรอาหารMS หรือว่า macronutrient แล้วก็ตามด้วย MS แล้วก็วันที่ที่เราทำนั่นเองครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัว สาหร่ายขนาดเล็กนะครับ หรือว่าสิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้นั่นเองครับ สำหรับตัวที่2นะครับจะเป็น micronutrient หรือว่าธาตุอาหารรองนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสารเคมี 7 ตัวดังนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นแมงกานีสซัลเฟตนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นซิงค์ซัลเฟตนะครับ ตัวที่3นะครับจะเป็นกรดบอริกนะครับ ตัวที่4นะครับจะเป็น โซเดียมโมลิบดีนัมนะครับ แล้วก็ตัวที่5นะครับจะเป็น โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ แล้วก็ตัวที่6นะครับจะเป็น copper two sulfate นะครับ แล้วก็ตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายจะเป็นโคบอลต์คลอไรด์นั่นเองครับ โดยแต่ละชนิดนะครับจะใช้ในปริมาณที่แตกต่างกันนะครับ โดยชนิดแรกแมงกานีสซัลเฟตจะใช้ 2.23 กรัมนะครับ ในที่นี้เราจะเตรียมทั้งหมด 100 ml ด้วยกันครับ ต่อมานะครับจะเป็นซิงค์ซัลเฟตเราจะใช้ 0.86 กรัมนะครับ กรดบอริกนะครับจะใช้ 0.62 กรัมนะครับ โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับจะใช้ทั้งหมด 0.083 กรัมนะครับ ต่อมานะครับโซเดียมโมลิบดีนัมเนี่ยจะใช้ 0.025 นะครับ และ copper sulfate จะใช้ 0.0025 นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะใช้ โคบอลต์คลอไรด์เนี่ย 0.0025 เช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นนะครับให้นำน้ำกลั่นนะครับมาละลายสารเคมีให้ละลายนะครับ และนำมาปรับปริมาตรโดยใช้ขวดปรับปริมาตร 100 ml นะครับ โดยหลังจากนั้นก็ให้นำขวดสีชาเนี่ยมาใส่นะครับ แล้วก็ label ว่า micronutrient นะครับ แล้วก็ MS ตามด้วยวันที่และนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ 4 องศาได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนที่ 3 หรือว่าวิตามินนะครับ โดยประกอบไปด้วยสารเคมี 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกจะเป็นไกลซีนนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นไทมีน ตัวที่ 3 นะครับจะเป็น nicotinic acid นะครับ และตัวที่ 4 นะครับจะเป็นไพริดอกซินนะครับ โดยแต่ละตัวเนี่ยจะใช้ปริมาณแตกต่างกันนะครับ โดยไกลซีนเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 0.2 กรัมนะครับ ไทมีนจะใช้ 0.01 กรัมครับ Nicotinic acid จะใช้ 0.05 กรัมนะครับ และตัวสุดท้ายจะเป็นไพริดอกซินนะครับ จะใช้ 0.01 กรัมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้นำน้ำกลั่นมาละลายได้เลยครับ และเมื่อตัวสารเคมีของเราละลายเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไปปรับปริมาตรโดยใช้ขวดปรับปริมาตร 100 ml นะครับ และนำขวดไบโอสีชามาเพื่อใส่ตัววิตามินนั่นเองครับ แล้วก็ label ตามขั้นตอนของ macronutrient หรือว่า micronutrient ได้เลยครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเหล็กนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสารเคมี 2 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกจะเป็นโซเดียม EDTA นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็นไอรอนซัลเฟตนะครับ โดยในการเตรียมนะครับ เราจะเตรียมทั้งหมด 1,000 ml หรือว่า 1 ลิตรนะครับ และตัวแรกโซเดียม EDTA เนี่ยเราจะใช้ 3.73 กรัมนะครับ ซึ่งชั่งไว้เรียบร้อยแล้ว และตัวที่2ไอรอนซัลเฟตเนี่ยเราจะใช้ 2.78 กรัมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำน้ำกลั่นเนี่ยมาละลายได้เลยนะครับ และหลังจากที่สารเคมีละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นำขวดปรับปริมาตร 1,000 ml นะครับ มาปรับปริมาตร และนำขวดสีชานะครับ มาเพื่อใส่ตัวเหล็กลงไปนะครับ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นได้เลยครับ